สวัสดีครับสวัสดีครับ <coughs> รัฐบาลก่อนอั้นนะครับผู้ใดเว้าถึงมาทำไมพี่น้อง <laughs> ผู้ใดถามหาเนี่ยมาทำไม รัฐบาลก่อนอั้นนะทุกคนอ่าใครเข้ามาแล้วขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับ อ่าใครที่ถามหานะครับผม มาเด้อมาเด้อพี่น้องนะครับ <laughs> สวัสดีอาจารย์นะครับคุณนัทนะครับอ่าคุณแม่บ้านนะครับสวัสดีครับใครที่เข้ามาแล้วพิมพ์คำว่าสวัสดีเลยนะครับผมนะ อ่ายินดีต้อนรับทุกคนครับผม อ่าผู้ใดถามหา มาแล้วพี่น้องก่อนอั้นนะครับผม บ่รู้ว่า สิท่านบ่นะครับ บ่รู้ว่าสิท่านบ่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะ รออยู่ครับนะครับ <laughs> สวัสดีจ้า อ่า ใครเข้ามาแล้วนะครับ เช่นเดิมนะครับผมพิมพ์คำว่าสวัสดีสวัสดีครับคุณลำไยคุณอ่าคุณแม่มะนาวนะครับอ่าคุณมีแค่มีค่าแค่บางวันนะครับ อ่า คุณวราพรนะครับอ่าคุณละมุนนะครับสวัสดีครับคุณน้ำเพชรนะคุณชมัยพรนะครับคุณนุ้ยนะครับสวัสดีจ้าคุณปาริชาตินะครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ป้องไปสุขุสุคนครับผมผู้ใดถามหานะครับ ใครถามหารัฐบาลนะ รีบมาเลยทุกคน ผู้ใดถามหาแน่ <laughs> มาให้ไวมาไวแท้เบานะครับอ่าคุณสมบูรณ์นะครับอาวัดอ่า เมื่อนี้นะครับวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับอ่า ยังไม่ได้กินข้าวนะครับแต่ว่ามีข่าวดีมานะครับมีข่าวดีมาก่อนนะครับผมนะคำนวณนะครับ อ่าเลขที่ผมคำนวณนะครับแล้วก็เลขสถิตินะอันนี้เลขที่ผมคำนวณแล้วก็เลขสถิติรวมกันนะครับอ่าก็ได้เป็นเลขตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมบอกนะ เดี๋ยวผมบอกนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับรบกวนเก้าอี้คนละหนึ่งตัวจ้ะ ใครเข้ามาแล้วนะครับผม อย่าลืมนะครับ นโยบาย <laughs> นนโยบายนะครับ เก้าอี้คนละตัวนะครับผม นโยบายนะครับผมเก้าอี้คนละตัวนะ <laughs> ช่วยกันครับผมอ่ะ สวัสดีครับคุณอุบลรัตน์นะครับคุณแสงเดือนคุณน้ำอ้อยนะครับ คุณชาลีคุณศรีเหล่าชัยนะครับอ่ะคุณนงนุชนะครับคุณเมย์คุณวิรยานะครับสวัสดีจ้า เข้ามาแล้วนะครับ คือเก่าพี่น้อง อ่ะขอเก้าอี้คนละหนึ่งตัวนะครับหรือ เรียกกันง่ายๆก็คือนะครับ คนละหนึ่งแชร์นะครับผมบ่อยากเว้าหลายคำนี้นะครับแห้งเบ้า แห้งเบ้าแห้งติดลบพี่น้อง <laughs> สวัสดีครับคุณลำพรอ่าคุณอัมพรนะครับคุณทิติรัตน์นะครับคุณหนูพัฒนะ คุณ อ่าคุณมายุรีนะครับอ่า อ่าส่งเก้าอี้ให้แล้วขอบคุณมากๆนะครับคุณนิตยาคุณนันทานะครับอ่าคุณอิ่มจังนะครับ อ่าสวัสดีจ้ะสวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับเลยนะครับผมผมท่านได้กินเขาอยู่นะครับก็อาจจะมาเร็วนิดนึงนะครับอ่าที่แรกผมว่าจะ ที่แรกผมว่าจะไลฟ์ช่วงประมาณเที่ยงนะครับนะอ่าย่านพ่อแม่พี่น้องเฮากินข้าวอยู่นะครับแล้วเห็นหน้าผมแล้วกินข้าวบ่แซ่บอีก <laughs> นะครับก็เลยอ่ามาไลฟ์สดนะครับประมาณนี่แหละเวลาอ่าเวลาตอนนี้นะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ กรุณาช่วยกันเช็คด้วยนะครับทุกคนนะว่าวันเวลาตรงไหมเอ่ยนะครับถ้าตรงพิมพ์ว่าตรงถ้าไม่ตรงพิมพ์ไม่ตรงนะ อ่าอย่าตัวกันพี่น้องนะครับ ห้ามตัวกันห้ามตัวกันนะครับสวัสดีจ้า อ่าสวัสดีครับอ่า สวัสดีคนดูห้าร้อยกว่าคนนะครับผมนะอ่าช่วยช่วยกันดึงคนดูให้ผมหน่อยนะครับ อ่าคนดู ถึงยอดเร็วนะครับก็ปล่อยเร็วนะทุกคนนะครับ นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮ้านะครับผมนะสวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับสวัสดีทุกๆคนเลยนะครับผมชื่อเต้ยนะครับเป็นเจ้าของหวยซองจากเพจหวยมาแล้วนะครับซองของเรานะครับแตกมาแล้วสี่งวดติดนะครับฟันแตกมาแล้วนะครับนะฟันแตกมาแล้วนะครับทั้งฟันทั้งสามตัวแตกนะครับ สี่งวดติดทุกคนนะครับงวดล่าสุดนะงวดล่าสุดอ่ะให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ งวดล่าสุดพี่น้องนะครับสามตัวแตกเข่งเข่งพี่น้องนะครับ อ่าสามตัวแตกเข่งเข่งนะครับ อยู่ไซละบัดนี้ สามตัวอีเลย สามตัวแตกเอ้าหาบ่เห็นแล้วพี่น้องเสียแล้ว <laughs> เสียแล้วอยู่ไสล่ะ นะครับอ่าสามตัวแตกนะครับอ่าใครที่ติดตามผม อ่าใครที่ติดตามผมนะครับก็จะรู้เลยนะครับว่า งวดบางยานี่นะครับได้เฮ่ได้ปังน้ำกันนะครับ อ่าสามตัวแตกนะครับเก้าห้าเจ็ดนะครับ เก้าห้าเจ็ดงวดวังยานี่นะครับอ่าสำหรับใครที่ตามนะครับ เก้าห้าเจ็ดนะ เดี๋ยว ผมจะลงให้อยู่นะครับสำหรับเลขสามตัวนะครับอ่ะผมมีข่าว อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่า ใครที่ตามนะครับ อ่าใครที่ติดตามประจำนะครับงวดวังยานี่ได้ติดเต็มพี่น้องนะครับโต๊ะเต็มเต็มเก้าห้าเจ็ดทุกคนนะครับเราจะก้าวไปสู่งวดที่ห้า ไปพร้อมๆกันนะครับสุดยอดเลยสามตัวแตกนะครับผมนะ เก้าห้าเจ็ดนะครับเสียดายมั่นบ่ตรงพี่น้องเสียดายไม่ใช่สามตัวตรงนะครับเสียดายที่บ่แม่นสามตัวตรงนะครับแต่ถ้าใครจำได้นะครับแต่ถ้าใครจำได้นะครับอ่าต้นปีนะครับหกสองแปดนะครับเจ้าของผลงานหกสองแปดนะครับ หกสองแปด สามตัวตรงนะครับแตกให้แล้วนะครับอ่า มามือนี้นะครับผ่านไปห้าเดือนนะครับผ่านไป สี่ห้า เดือนแตกอีกแล้วสามตัวนะครับแต่ครั้งนี้เป็นสามตัวโต๊ดนะครับอ่า โอเคครับอ่ารัฐบาลก่อนอั้น <coughs> รัฐบาลก่อนอั้นนะทุกคนนะครับอ่า นี่คือวิธีการเข้ากลุ่มนะทุกคนนะครับ at toeyhd นะครับเข้าไปเอาตัวฟันสามตัวนะครับ สามตัวหมัดเดียวนะครับสามตัวหมัดเดียวไม่ว่าจะเป็นนอย แนวทางต่างๆนะครับสามารถเข้าไปในไลน์แล้วก็พิมพ์ at toeyhd ได้เลยนะครับนะ สามตัวรัฐบาลรอก่อนนะทุกคนรอก่อนนะครับนะถ้าอยากให้ชัวร์ นะครับถ้าอยากได้ชัวร์ๆนะครับเข้าไปเอาในกลุ่มนะ นะตอนนี้นะครับตอนนี้นะครับรอก่อนนะสำหรับเลขสามตัวแต่ว่าเลขลับได้แล้วนะครับ <coughs> แต่ว่าเลขลับได้แล้วผมลงให้ในกลุ่มแล้วนะครับ <coughs> อ่ะก่อนอั้นนะครับ รัฐบาล ก่อนอั้นรัฐบาลนะครับ ชอบไหม มักบอพี่น้อง ชอบไหมครับ ชอบไหมทุกคน มักบอ ถ้าชอบพิมพ์ว่าชอบนะครับ อ่าคันมักพิมพ์ว่ามักนะครับ นะอย่าลืมลิงก์ด้านล่างนะทุกคนนะครับจิ้มเข้าไปเลยนะครับบาทละเก้าสิบเจ็ดนะนอยลาวหุ้นต่างๆเล่นได้หมดนะครับจิ้มลิงก์ข้างล่างเข้าไปนะครับจิ้มลิงก์เขาข้างล่างเข้าไปนะครับนะเลขคู่นี้นะครับเลขคู่นี้นะ มันบ่มันบ่ได้ดังแค่งวดนี่ผมบอกเลยนะครับอาจจะเป็นเลขที่ดังนะครับ มันดังทุกงวดแหละผมบอกเลยอ่ะผมผมก็ฮู้นะครับแต่ผม พอผมคำนวณได้นะครับอ่าคำนวณได้เลขตัวนี้เสร็จเรียบร้อยทุกคนผมเฝ้ามาไล่สดเลยเข่าท่านได้กินอยู่พี่น้องนะครับ อ่า ผม <laughs> คำนวณได้เพื่อผมเฝ้าออกมาเลยนะครับรีบออกมาไลฟ์สดนะครับกลัวมันอั้นจริงๆทุกคนนะครับอ่าแล้วก็แล้วแต่เราจะชอบหรือเราจะซื้อนะครับอ่าสิซื้อนะครับหรือบ่ซื้อแล้วแต่พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับถ้าชอบหรือมักนะครับก็จัดเลยนะครับ อ่า <laughs> ได้ค่ะเตรียมอั้น <laughs> เก้าห้าทุกคนเก้าห้านะครับนะคิดว่าโผล่แน่นะนับหนึ่งถึงห้านะครับ ผมจะปิดแล้วนะครับก่อนอั้นนะครับก่อนอั้นนะครับนับหนึ่งถึงห้าผมจะปิดแล้วนะครับหนึ่ง สองสามสี่ ห้า โอเคครับผม